สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีข่าวมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ เจชนาธิปก็ออกมาให้ข่าวนะครับว่าเจ้าตัวน่าจะได้ลงเตะในเกมนัดนี้นะครับ วันที่ 18 มิถุนายนนี้นะครับ ที่จะเจอกับทีมฮอกไกโดนะครับ ทีมเก่าของเจชนาธิปครับ วันที่ 18 นะครับ วันนี้ก็มีคลิปของเจชนาธิปด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พรุ่งนี้เป็นเกมสำคัญสำหรับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ ซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับ ซึ่งเป็นทีมเก่าของเจเองนะครับ ก็นานๆทีเจจะ ได้ มีโอกาสได้ลงเล่น แล้วก็ได้กลับมาจากการบาดเจ็บด้วยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนตามเชียร์ให้กำลังใจทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ด้วยนะครับ พวกเราจะเอาชนะคอนซาโดเล่ได้ครับ